ไปกันเถอะ
แต่เนาะ
ก็เอารองเท้าที่อยู่บนรถ <laughs> เอามาไว้ในห้อง แล้วก็มีกล่องที่เป็นคิดว่าถ้าที่จำได้จำไม่ผิด น่าจะเป็นพวกแก้วจานที่ F ไว้ และยังไม่ได้เปิดนะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูว่า <laughs> เอ๊ะ กล่องนี้มันอะไรนะ งง ลืมไปหมดแล้ว
ก็คือย้ายวันนี้คุณกำลังจะเข้าคอนโดใหม่ใช่ไหม
ใช่ กำลังเอาขนของเข้าคอนโดใหม่ นี่คือผู้ชายฝูงแรก กลุ่มคนฝูงแรกที่เข้ามาในห้องของฉัน พวกเธอ พวกเธอคือใครกล้าดีอย่างไร คืองี้ค่ะ ก็โตเป็นสาวแล้ว <laughs> เอ่อ เพราะว่าได้ขออนุญาตแม่อนุมัติแล้วให้ย้ายออกมาอยู่เอง คนเดียวนะคะ
นานไหมเรื่องนี้กว่าจะกว่ากว่ากว่าที่จะย้ายออกมาได้
โอ้โห เป็นปี มาม่าเขาเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่อยู่บ้านนะเนาะ เวลาเราอยู่บ้านนะ มันจะมีคนทำให้ทุกอย่างนึกออกปะ ลุกลืมตาตื่นสะบัดตูดอาบน้ำแล้วออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบเห็นแหละว่าลูกสาวเป็นแบบนี้เนาะ เออ ก็คือไม่ใช่แม่ศรีเรือนน่ะ ไม่ใช่คนดูแลบ้านช่องหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นแบบทำงานข้างนอกอย่างเดียวตลอดเลยไง แล้วกลับบ้านก็ดึกอะไรอย่างเงี้ย นอนก็พักผ่อนนะ เขาก็เลยเหมือนแบบ เป็นห่วงว่าถ้าไปอยู่คนเดียวแล้วจะยังไงเดี๋ยวไม่มีคนดูแล เพราะอยู่กับแม่แม่ก็จะประเคนให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ พอมันโตใช่ไหม เราก็รู้สึกว่า เราจะอยู่กับแม่ตลอดไปไม่ได้ เราต้องดูแลตัวเอง แล้วโดยเฉพาะเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมี partner อยู่ด้วยกันหรือเปล่า นึกออกปะ เพราะฉะนั้น
ได้ข่าวคุณชวน partner ที่ออฟฟิศมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ก็ชวนคุณจอย <laughs> partner ในที่นี้หมายความว่าแฟนอะไรอย่างงี้ คือไม่รู้ว่า พูดแล้วก็ร้องไห้ดีกว่าไอ้เหี้ย นี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น ใช้ว่าการครั้งนี้เป็นการทดลองแบบ ให้เวลาตัวเองคือหนึ่งปี ก็เป็นขนาดที่คิดว่าโอเค ฉันน่าจะอยู่ได้ วันนี้ก็เริ่มทยอยขนของ คือทำงานแล้วเดี๋ยวต้องไปต่างจังหวัดอีก แล้วก็นู่นก็นี่ก็นั่น ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่นี่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะ ก็ค่อยๆเคลียร์ของ เริ่มจากเคลียร์ของในรถก่อน <laughs> เพราะว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั้น คือสรรพสิ่งที่อัดแน่นอยู่บนรถ อ่อม หนึ่งที่นั่งของฉัน อืม แต่ว่านี่ก็คือเคลียร์ออกมาแล้วเพื่อจะ มาเก็บไว้ในห้อง ก็จะเป็นบรรดารองเท้า แล้วก็มีของที่ F มาพวกจานต่างๆใดๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนชอบมาเห็นแล้วมันก็ F ไม่หยุดเลย มันก็ครัวคอนโดอ่ะเล็กๆอ่ะจิ๋วๆอ่ะก็คือโอเคเขาก็มีเตาไฟฟ้าให้แล้วมีไมโครเวฟมีตู้เย็นก็พอแล้วแม้มีไมโครเวฟจริงๆเราก็ไม่ตายแล้วนะ
อันไหนเธออ่ะที่ดูดูดูจากครัวคิดว่าน่าจะต้องไปซื้ออะไรบ้างวันนี้
ในใจมีสองสามอย่างคือไอ้เครื่องปั่นอะสมูทตี้เออคนสวยปะต้องมีแบบสมูทตี้ตอน
ตี้
morning ตอนเช้าใส่ใส่กล้วยใส่สตรอเบอรี่ใส่ชาเขียวใส่เวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกกันมาตั้ง
นี่นี่กาแฟกาแฟนี่เป็นอีกหนึ่งที่ตั้งใจคืออยากซื้อเครื่องทำกาแฟ <laughs> คือกาแฟแก้วเราแบบทุกวันนี้ที่กินอะร้อยกว่าบาทร้อย up
อืม
ร้อย up ตลอดแล้วกินทุกวัน
แต่ถ้าคุณซื้อเครื่องทำกาแฟมันจะกลายเป็นแก้วละ
สองหมื่น <laughs> เพราะซื้อเครื่องมาเสร็จก็จะชงครั้งเดียวแล้วไม่ทำเองอีกเลยใครมีมีประสบการณ์มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องทำกาแฟคอมเมนต์มาบอกจันได้นะจันอยากรู้มากเพราะว่าอยากหาที่ปรึกษาอยู่ตอนนี้แล้วก็มีเครื่องปั่นมีเครื่องทำกาแฟอีกอันหนึ่งก็คือเตาอบ
ที่พูดมาเนี่ยคือลูกค้าเข้าได้หมด
ห้องมันก็โล่งๆ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้าเอ่อได้เตาอบมาก็จะนัดเพื่อนมาแบบปาร์ตี้เปิดห้องแล้วก็จะทำกับข้าว cooking ก็จะได้ใช้แล้วก็รีวิวให้เป็นอย่างดีเลยค่ะก็นี่แหละสามอย่างที่คิดว่าจะทำให้ฉันล้มละลายภายในเร็ววันก่อนจะไปหาซื้อของเนาะเราคิดว่าแก้วอะเราควรจะพอกับเรื่องแก้วแหละ <laughs> เพราะว่าในเนี้ยเดี๋ยวจะมีแก้วให้เห็นหลายใบมากเลยซื้ออะไรแบบสเปะสปะเลอะเทอะไปหมดเลยคือชอบอะไรก็ซื้อชอบอะไรก็ซื้อไม่ได้คิดคำนึงถึงความเข้ากันหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอะนะชอบแล้วซื้อเลยโอเคเดี๋ยวมาเช็คของก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มอันดับแรกซื้อชามาไว้แสดงว่าต้องมีกาเห็นไหมนี่อันนี้ F มาจากร้านใน ไอ จี จากญี่ปุ่นน่ารักเนาะแล้วอันเนี้ยก็คือยังไม่ได้ใช้งานเห็นป่ะเขามีป้องมีป้ายมาตะดาอ๋ออันนี้ซื้อมาที่ร้านปั้นไปปั้นเซรามิกไงแล้วก็มันน่ารักก็เลยซื้อมาด้วยอะไรอ่ะซื้ออะไรมาก่อนอ้าอันนี้เดี๋ยวได้ใช้ทำอะไรน่ารักเนาะเอาไว้แบบใส่ดอกไม้ไงประดับตกแต่งใดๆ
อืมไม่โซจู
<laughs> อ๋อโซจูสักเบกไหมเธอดูส
อันนี้ก็กับแก้มไงเธอ
ิ กับแก้ม
อยู่อะเธออะไรอย่างนี้มะขามเปียกได้อยู
มะขามเปียกโซจูกินกับมะขามเปียกเหรอนี
่ เอ่ อใช่
น่ารักเนาะ
พี่เขียวบุรี
หมอเหลามาดีเนาะจมูกเชิดแหลมขนาดเนี้ย
ปะวะ
<laughs> อีเกต
เชิญค่ะคุณเจิน
กูจะไม่ให้มึงมาห้อง <laughs> เล็กจิ๋วเท่านี้เองดูดิ ตอนแรกกะว่าจะมาวางแล้วแบบใส่กุญแจใส่อะไรอย่างงี้ อันนี้น่าจะต้องไปอยู่แบบวางเครื่องประดับแล้วล่ะ อันที่ปั้นเองนะ อยากดูใช่ไหม นี่ นี่ เดี๋ยวอันนี้จะไปวางแบบ นี่เห็นไหมวางกุญแจตรงทางเข้าอย่างงี้ พวกถ้วยเยอะเหมือนกันเนาะ ฉันว่าไปให้เขาบ้างดีกว่าเนาะ น่ารักเนาะ เฮ้ยหอเขาน่ารักมากเลยอะ
เอ้าเฮ้ยอยู่กันว่างๆทำไมอ่ะ
<laughs> ช่วยกันแกะมันอย่านั่งอย่านั่งว่างเอาวางกล้องเลย <laughs> มาแกะดีกว่าตรงเนี้ยใครจะขึ้นบ้านใหม่สิ่งที่ต้องพกคือ
เอาไปแกะเลยไปแกะเลย
กรรไกรคัตเตอร์ไขควงตลับเมตรพกเพื่อนพกผู้ชายมาด้วย
เราพักพักผู้ชายนิดนึงนะ
รักพักผู้ชายเหรอ
เออตั้งแต่หัวม้วนมานี่เราพูดยังยังไม่หยุดเลยนะ
ตั้งแต่ผมยังไม่หยุดเรื่องผู้ชายเลยเหรอ แต่ยังไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้ไม่มีเหรอไม่มีจริงเหรอ มีแบบคนคุยคุยนะมีคนคุยคุยนะ
ตอบไม่ถูกที่คุยคือไม่รู้ว่าจำกัดความมันว่าใช่คนคุยไหมอ่ะนึกออกปะงง
ไม่เขาเขาไลน์มาหาเธอทุกเย็นทุกเช้าไหมล่ะ
ไม่
ไม่กินข้าวหรือยังครับมีไหม
ไม่
ทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> ไม่ ไม่มึงคุยหรือเปล่า
ไม่มีแล้วล่ะ จีบอะไรวะมันไม่ถามแล้วกันแล้วนักกูผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังแกะก้อนจานนี้ไม่ได้เลยฮะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล็อตนี้ล็อตนี้ยังไม่ได้เห็นเลยล็อตนี้แก้วนี้แพงมาก
โยนเลยขอเสียงป่ะ
ซึ่งมันน่ารักมาก เซตนี้นะ ถ้าแม่รู้อ่ะ แม่จะด่ายับเยิน คือมันเป็นของสะสมถ้าคนที่ชอบเอ่อจานชามสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของแบบนาตาเลียอันนี้เป็นเซตแบบคริสต์มาสค่ะก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเซตนี้ก็น่าจะลอนดอน ก็นี่เห็นไหมน่ารักน่ารักมากเลยเขาเป็นแบบคริสต์มาสคอลเลกชัน
เขาอยากรู้ราคา
นี่พยายามดึงดึงเจงดึงเจงไม่บอกราคาอยู่ ใบละ ใบละหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ทำไมมันถึงแพงอ่ะ
ก็มันเป็นแบบของสะสมเธอมันเป็นของ artist ที่แบบออกแบบดีไซน์เป็นยี่ห้อแบรนด์แก้วจานชามที่มันแบบหูยบางใบตอนนี้ขึ้นเป็นแบบใบเดียวอ่ะห้าพันหกพันอะไรอย่างงี้นะเป็นหมื่นก็มีบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ย พอเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงหน้าอะไรอ่ะ
ถ้วยชาเธอไง
กา
เออกาแกไง
อ๋อฉันมีกาแล้วเหรอ
ไม่ต้อง
ฉันมีแล้วอุ้ยน่ารักเนอะ ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีแตก ทำอะไรลงไปคะตรงเนี้ย
ทั้งหมดใช้ไป
แป๊บนึง บนโต๊ะเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง feeling ข้างหลัง ข้างหลังนี้ยังไงวะ
ทั้งหมดนี้ยังไง
สรุปผลประกอบการก็ <laughs> F มาเยอะเหมือนกันนะคะ เออ คิดว่าเรา เราไม่ต้องซื้อถ้วยจานชามแล้วเนาะ
แต่อันนี้ใช้ได้ยันย้ายย้ายคอนโดออกอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ
แต่ว่าไม่มีจานแบบขาวเรียบๆนะ
อย่าอย่า อ่ะ
แล้วก็แก้วอ่ะ ก็ไม่พอนะสี่ใบเนี้ย
ที่ยูถืออยู่อ่ะก็พันกว่าบาทแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ อันเนี้ยมาตั้งสวยๆ มันจะไม่กล้ากิน เปล่าตอนนี้สิ่งที่กำลังอยู่ในใจก็คือ ทั้งโต๊ะเนี้ย เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ ณิชาพันธ์เธอทำอะไรนะ เธอทำอะไรลงไป โอเค ฉันมีถ้วยชามที่สวยงามแล้ว ฉันจะต้องซื้อกับข้าวมาใส่ถ้วยชามเหล่านี้ ให้มันได้ถูกใช้งาน ฉันจะได้ไม่เสียตังค์ฟรี
ไปลงไปฟังเครื่องมันจะลงไปดูเครื่องครัวไหมสรุป
ไปนิดนึงได้ไหม
อ่ะได้ได้ไปไปไป
ไปค่ะ